สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมอยู่ด้านใต้ของสถานีรถไฟฟ้านะครับ เอ็ม อาร์ ที บางขุนนนท์ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูการก่อสร้างของสะพานข้ามถนนจรัญนะครับ ในด้านฝั่งถนนสุทธาวาส กับถนนเลียบทางรถไฟตลิ่งชันนะครับ ตัวสะพานจะเป็นแบบสองช่องจราจรนะครับ ไปกลับ นกพิราบก็มากินอาหารนะครับ มี คนมาให้อาหารไว้นะครับ เจ้านกพิราบก็เลยบินกันมาอยู่บริเวณนี้เยอะนะครับ ผมเห็นมีอาหารอยู่ตามพื้น ก็เป็นเส้นทางรถไฟนะครับ รถไฟขบวนนี้ก็จะวิ่งเข้าไปที่สถานีธนบุรีนะ ก็เป็นเส้นทางรถไฟสายใต้นะครับ จากสถานีธนบุรีนะครับ ก็วิ่งไปแถวหัวหินบ้างนะครับ แล้วก็ไปทางกาญจนบุรี บริเวณนี้ก็เป็นสถานีรถไฟจรัญนะครับ ก็สามารถจะมา เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ได้นะครับ ท่านใดที่มารถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ก็มาเปลี่ยนขบวน เป็นรถไฟทางไกลนะครับ สายใต้ ก็ไป หัวหินนะครับ เพชรบุรี หรือไปกาญจนบุรี บริเวณตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามถนนจรัญนะครับ ในฝั่ง ถนนเลียบทางรถไฟ เขามีการสร้างเชิงสะพานทางลาดแล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ คาดว่าจะเสร็จธันวาคมนี้แหละครับ ตอนนี้ผู้รับเหมาก็เร่งการก่อสร้าง มีการทำเชิงสะพานนะครับ ทั้งฝั่งตรงถนนสุทธาวาสนะครับ หรือตลาดน้ำเย็นเก่านะครับ ก็มีการทำเชิงสะพานทางขึ้นลงแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ทั้งสองฝั่งแล้ว ถนนด้านหน้านี่ก็เป็นถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ ด้านขวานี่ก็เป็น ไปลงถนนเลียบทางรถไฟ ตัวสะพานนะครับก็จะข้ามถนนจรัญนะครับ แล้วก็ลอดใต้ทางวิ่งของรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะ ด้านบนก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้านะ ตัวสะพานก็จะลอดใต้ ทางวิ่งรถไฟฟ้านะครับ ไปลงที่ถนนสุทธาวาส เมื่อก่อนนี้ก็จะมีตลาดน้ำเย็นอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขาก็ มีการรื้อตลาดออกไป เพื่อจะสร้างสะพานข้ามถนนจรัญนี่แหละครับ ก็ดูเหมือนว่าเขาจะเก็บงานนะครับ แล้วก็ ปรับแต่งพื้นถนนด้านล่าง ก็มีการขยายถนนนะครับ จากถนนสุทธาวาสเนี่ยเมื่อก่อนก็จะเป็น สองช่องจราจรนะครับ ก็จะขยายเป็นสี่ช่องจราจร นะครับ ด้านนู้นก็เป็น เชิงสะพานทางลงถนนสุทธาวาสนะครับ ตอนนี้ผมเดินมานะครับ บริเวณด้านถนนสุทธาวาส ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็มี ทางขึ้นลงด้านถนนสุทธาวาสนี่ก็สมบูรณ์แล้วนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วก็ยัง ไม่มีทางลงลงมา อันนี้ก็เป็นรถไฟนะครับที่วิ่งออกจากสถานีธนบุรี เนี่ยครับก็มีการขยายถนนนะครับ นี่เขาก็ มีการ ก่อสร้างกันอยู่ จะเห็นว่ามีถนนนะครับ ส่วนตัวสะพานนี่ก็ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ตัวสะพานนี่ก็มีทางขึ้นลงเรียบร้อยแล้ว นำมาฝากกันนะครับ สะพานข้ามถนนจรัญนะ ระหว่างถนนสุทธาวาสนะครับ กับถนนเลียบทางรถไฟ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และแชร์ และขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่กดสมัคร เข้ามานะครับ เพื่อช่วยเหลือ ค่าใช้จ่ายกับช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ